ตรวจสอบเหน่ง เมเดที่อยู่ช่องบ้านลุงพลนะคะ YouTube บ้านลุงพล ปมเงินวังนะคะ ไม่ทราบว่าได้ติดต่อเงินทางวังมาใช้เท่าไหร่ แล้วก็มีการใช้มนต์ดำคุณไสยด้วยหรือไม่นะคะ ก็เป็นข้อสงสัย แปลกใจตรงที่ 3 ปีไม่ช่วยลุงหาหลักฐาน แต่มุ่งเน้นไปทางการก่อสร้างซื้อที่ แล้วซื้อไปกี่แปลงแล้วนะคะ หลายแปลงมากนะ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด เอาเงินในวังมาซื้อหรือเปล่า กี่แปลงแล้วคะ 3 ปีได้ไปกี่แปลงแล้ว เงินพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหมคะ พอไปสร้างพญานาค พระเจ้าอยู่หัวก็ไม่เอา เพราะโครงการพระเจ้าอยู่หัวร.9 เขาเป็นโครงการจัดหางานให้คนในชุมชน สถานที่เตรียมอพยพน้ำท่วมล่วงหน้า 10 ปี จัดหางานให้คนในชุมชน โรงเรียนสอนพายเรือ โรงเรียนสอนว่ายน้ำ เตรียมอพยพน้ำท่วมในอนาคตล่วงหน้า 10 ปี คาดว่าเชื่อมโยงกับสีที่เสาสะพานพระนั่งเกล้าด้วย